สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนูสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมกราคม 2569 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวธนูลัคนาธนูคุณจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่คิงถือถ้วย2เหรียญ ไนท์ถือดาบ Six of Wands แล้วก็เป็นไพ่ The Moon ทีนี้เรามาดูแถวล่างกันต่อ ไพ่แถวล่างนะครับได้เป็นไพ่ Strength 1ดาบ อันนี้เป็นไพ่5ดาบ เด็กถือดาบ6เหรียญอิทธิพลไพ่ใบสุดท้ายนะครับอิทธิพลใต้สำรับ1ไม้ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะเป็นยังไงเพิ่มเติมกันบ้าง อิทธิพลของชาวธนูลัคนาธนูนะครับอาจจะดูมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังมีบางอย่างที่อาจจะยังคลุมเครือดูไม่ชัดเจนบ้างในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์มันอาจจะทำให้เขาหรือคุณกำลังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ คิดมากวิตกกังวลอยู่กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นได้นะครับมีไพ่เดอะมูนเกิดขึ้นและอาจจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจแต่ก็คืออยากจะบอกว่าค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงแล้วกันนะครับ2เหรียญบางครั้งเนี่ยปัญหาสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะทำอะไรได้ลำบากแล้วถูกไหมเพราะมันแสดงผลลัพธ์ที่ออกมาแล้วดังนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะต้อง balance สมดุลความรู้สึกกับความยากลำบากนั้นแต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าเกิดคุณต้องการที่อยากจะได้คำตอบในเรื่องของความสัมพันธ์หรือคุณอาจจะต้องการ control ในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มันอยู่นะคงที่ได้เนี่ยมันก็คงยังคงเป็นไปในทางที่ได้อยู่มีไพ่ใบนี้คือ Strength กับ1ดาบ Strength เนี่ยแปลว่าความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยากลำบากแต่เราก็สามารถควบคุมสถานการณ์และสามารถที่จะ ปรับและเปลี่ยนแปลงได้ในทางที่ดีขึ้นส่วน1ดาบหมายถึงชัยชนะหมายถึงความสำเร็จหมายถึง จุดมุ่งหมายปลายทางสิ่งที่เราอยากจะทำแล้ว ฝ่าฟันไปให้ถึงณจุดปลายทางนะครับมันก็จะประสบความสำเร็จและมีโอกาสที่จะพัฒนาไปต่อได้ถ้าเราต้องการที่จะ ไปต่อนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์แต่แค่อยากจะบอกว่า งดในการที่เราอาจจะต้องคาดหวังหรือคิดมากวิตกกังวลเกินไปนะครับลดละความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นให้น้อยลงแล้วค่อยๆจัดการค่อยๆแก้ไขไปมันจะมีทางออกให้คุณเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับเนาะเพราะว่าอะไรครับมันมีไพ่ใบนี้ด้วย6ไม้6ไม้แปลว่าความสำเร็จนะครับ1ดาบก็แปลว่าความสำเร็จนะดังนั้นเนี่ยไพ่ของความสำเร็จขึ้นมา2ใบไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนมันจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการนะครับแค่เราอาจจะต้องอย่างที่บอกว่าลดละแล้วก็เลิกในเรื่องของความที่ใช้อารมณ์แล้วก็ลดละในเรื่องของการ คิดมากวิตกกังวลนะครับแล้วค่อยๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็มันอาจจะเจอผลลัพธ์ที่ดีกว่ากับการที่เราจะทำอะไรที่มันแบบ วุ่นวายไปกว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นน่ะเพราะว่าถ้าเกิดเรามีปัญหามีประเด็นปุ๊บเนี่ยถ้าเราต้องการคำตอบปุ๊บทุกสิ่งทุกอย่างพังเพราะว่าอะไรบางทีเราอาจจะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุและผลในการตัดสินใจดังนั้นควรที่จะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการคำตอบให้เราพยายามรีเช็คก่อนกับตัวเองก่อนแล้วค่อยๆตัดสินใจค่อยๆวัดดูนะครับเนาะเพราะบางครั้งอ่ะสังเกตดูเลยว่า เขาจะไม่ตอบตรงคำถามคุณในแบบที่คุณต้องการแน่นอนในช่วงแรกเพราะอะไรครับ อะไรที่เราถูกแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับถูกจับผิดในช่วงแรกอะถึงแม้มันจะถูกต้องก็จริงนะ แต่เขาจะไม่ถูกใจเลยเขาก็จะรู้สึกว่าไม่โอเคเลยกับการที่คุณจะมาจับผิดอะไรกับเขาในตอนนั้นน่ะดังนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นก่อนแล้วค่อยเป็นค่อยไปดูจังหวะดูโอกาสไปถ้าเรารักตัวเองมากพอเราอาจจะใจเย็นและอดทนรอคำตอบในสิ่งที่มันถูกต้องดีกว่าการที่เราจะเข้าไปปะทะแล้วมันจะแย่กว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยยิ่งดาวประจำตัวของคุณเนี่ยอ่อนกำลังลงเป็นตำแหน่งปาลเกษตรอยู่ในเรือนปัตตนิคือเรือนคู่ไปทับในเรือนคู่แต่ดันอ่อนกำลังลงแปลว่ายังไงเราก็ต้องซอฟยังไงเราก็ต้องยอมบ้างในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์แต่คุณไม่ต้องบอกนะครับว่าคุณยอมมามากแล้วนะแล้วคุณยังต้องยอมอีกไหมอันเนี้ยเป็นคำถามที่หลายๆ EP ที่ผมลงไปแล้วมันมีคำถามแบบเนี้ยเกิดขึ้นเสมอคุณต้องตอบคำถามตัวเองไม่ใช่ถามผมนะครับคุณต้องตอบตัวเองว่าคุณยอมมาเยอะแล้วคุณยังต้องยอมอีกไหมคำตอบคือไม่คุณไม่จำเป็นต้องยอมอีกแล้วถ้าคุณยอมมาเยอะพอแล้วนะคุณไม่จำเป็นต้องยอมแล้วมันหมดเวลาที่คุณจะต้องยอมแล้วอะถ้ามันหลายครั้งแล้วนะ คุณต้องหาทางออกให้กับตัวเองนะครับไม่ใช่ว่ามาคุณจะมาคอมเมนต์ถามผมคุณจะมาคอมเมนต์คือคุณจะถามผมก็ได้นะถ้าเกิดคุณต้องการหาทางออกที่ถูกต้องไม่ใช่มาคอมเมนต์ตามความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ไปแค่นั้นมันไม่ได้เกิดผลลัพธ์ที่ดีสำหรับตัวคุณคุณไม่ได้แก้ไขปัญหาอะไรเลยคุณแค่ปล่อยวางปัญหาในสิ่งเหล่านั้นไว้ตรงที่เดิมแล้วคุณก็รอนะครับบอกเลยว่ามันเกิดผลลัพธ์ที่ดียากนอกจากมันจะมีแต่การจบสิ้นและก็ไปต่อไม่ได้เท่านั้นเองผมอาจจะพูดแรงนิดนึงนะครับจริงๆไม่ได้พูดแรงแต่หมายถึงว่าพูดตรงไปนิดนึงนะแต่สำหรับหลายคนต้องใช้ยาแรงเพราะอะไรรู้ไหมคุณอดทนมานานเกินไปแล้ว นะครับอดทนจนทำให้คุณ เสีย ความเป็นตัวเองมากเกินไปแล้ว สิ่งที่คุณระบายละเมนออกมาแต่ละอันเนี่ยบางอย่างเนี่ย รู้ได้เลยว่าคุณถูกกดดันมาเยอะมากแล้วคุณคาดหวังมันมามากพอละ นะครับแต่คุณไม่กล้าจบมันเพราะคุณกลัว นี่ The Moon เนี่ยมันคือความกลัวมันถูกโปรเทคด้วยตัวของเราเอง นะครับ The Moon เนี่ยคือสัญชาตญาณของการหลอกตัวเองเพราะกลัว นะครับกลัวว่าจะสูญเสียกลัวว่าจะไม่เหมือนเดิมกลัวว่าเขาจะไม่รักกลัวว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปกลัวว่าเรานะครับจะ ถูกแย่งอะไรแบบเนี้ยมันมีความกลัวอยู่ในตัวในตนทั้งหมดเลยแสดงออกมาพฤติกรรมแบบเนี้ยนะครับดูก็รู้เลยไม่จำเป็นต้องดูไพ่ก็ยังรู้เลย แต่ถ้าดูไพ่ประกอบมันก็จะดูชัดกว่าแบบนั้นเป็นต้นเนาะอันนี้ก็คืออยากจะบอกนิดนึงไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะครับแค่บอกว่าเราเป็นคนนอกเรามีประสบการณ์เรามองคนอื่นออก แน่นอนถ้าเป็นตัวผมนะครับตกอยู่ในภาวะความรู้สึกเหล่านั้นผมอาจจะไม่ได้รู้สติสัมปชัญญะแบบ 100% เหมือนตอนนี้เพราะตอนนี้ผมไม่ได้แบบอยู่ในสถานการณ์นั้นสามารถพูดแล้วก็ให้คำแนะนำได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดผมตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นถามว่าเป็นหมอดูเอาตัวรอดได้ไหมบางครั้งก็เอารอดบางครั้งก็ไม่รอดนะครับบอกตรงๆนะครับ มันต้องมีคนมาช่วยต้องมีคนมาฮิวอย่าลืมนะครับว่าหมอดูก็มีดวงชะตาเป็นของตัวเองเหมือนกันหมอดูนะครับก็ไม่ได้แปลว่าคนนั้นจะมีดวงที่สำเร็จเสร็จสรรพแล้วแบบโอชาตินี้คือบรรลุแล้วอ่ะมันก็ไม่ใช่อ่ะนะครับก็ยังเป็นเหมือนพวกคุณแหละแต่สามารถดึงสติและกลับมาคิดได้เร็วกว่าเท่านั้นเองนะครับเราทบทวนเรารีเช็คได้นะครับแล้วเราสามารถที่จะ แก้ไขไปตามดวงเพราะอ่านดวงของตัวเองได้ไงมันก็จะรู้ได้เร็วกว่าแบบนั้นเป็นต้นนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูต่อว่าความรักความสัมพันธ์นะครับมันอาจจะมีความไม่ชัดเจนมันจะค่อยๆชัดเจนนะครับถ้าเราไม่ใช้อารมณ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไป6เหรียญคุณยังได้รับโอกาสในสิ่งที่คุณต้องการเพียงแต่บางครั้งอ่ะมันก็ต้องใช้เวลาในการที่จะฟื้นฟูสถานการณ์หรืออาจจะต้องให้เวลากับการที่จะต้องคุยแล้วก็เคลียร์ความสัมพันธ์ให้ทุกอย่างมันชัดเจนเพื่อเราจะได้ไม่ต้องวิตกกังวลเราจะได้ไม่ต้องรู้สึกคาใจ ในบางสิ่งบางอย่างบางคนเนี่ย เลิกกันไปแล้วยังคาใจอยู่เลย ผมก็ ไม่เคยตกอยู่ในสถานการณ์ขนาดนั้นแต่ว่าก็พอเข้าใจบ้างนะครับว่าบางครั้งเราอาจจะกำลังโปรเทคตัวเองหรือกำลังหลอกตัวเองไกลๆอยู่ก็เป็นไปได้นะจาก The Moon ตอนนี้สภาวะอารมณ์และจิตใจของคุณเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีก็จริงนะแต่อ่อนกำลังลงถ้ามีอะไรมาสะกิดนิดนึงคุณก็พร้อมที่จะไขว้เขวไปตามสถานการณ์ได้แต่โดยหลักพื้นรวมแล้วอะดวงชะตายังถือว่าดีและไปต่อได้เพียงแต่เราต้องควบคุมสถานการณ์และควบคุมตัวเองให้ได้ก่อนรักตัวเองให้มากขึ้นก่อนแล้วคุณจะได้รับโอกาสในสิ่งที่ดี6เหรียญคุณยังได้รับความรู้สึกดีๆ1ไม้คุณยังมี passion ยังมีความรู้สึกที่เขากับเรายังพอที่จะไปต่อได้ถ้าตัวเราเองยังไม่หมดในลักษณะของการตัดหรือจบกับความสัมพันธ์อันเนี้ยมันก็ยังพอไปต่อได้สำหรับชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูนั่นเองนะครับยังคงไปต่อได้ขอให้เราพยายามรักในจุดที่เป็นความรู้สึกที่ดีแล้วก็พยายาม หนักแน่นมั่นคงต่อความรู้สึกแล้วก็พยายามแสดงออกในความชัดเจนของตัวเองด้วยบางครั้งอ่ะการที่เรากับเขาทะเลาะกันปุ๊บเนี่ยพออีโก้ใส่กันปั๊บเนี่ยนะครับต่างคนต่างไม่ยอมรับในกันและกันทั้งที่ตามจริงรักกันแต่ก็บอกว่าไม่รักหรือเราก็อาจจะไล่หรือบางคนสาปส่งเลยก็มีนะครับนะเพราะว่าอะไรบิดเบี้ยวไปหมดเลย นะอันนี้คือที่ไม่อยากให้คุณปะทะกับเขาในช่วงแรก ไม่อยากให้เอาคำตอบในช่วงแรกเข้าใจว่ามันคาใจ แต่ คุณก็ต้องพยายามหันกลับมารักและ healing ความรู้สึกของตัวเองก่อน ไม่มีใคร healing ความรู้สึกของคุณได้มากกว่าเท่าตัวของเราเอง นะครับเพราะอะไรเพราะเรารู้สึกเองเราก็ต้องรักษาด้วยตัวเองเขาเป็นคนแค่ support ความรู้สึกของคุณไม่ใช่คนที่จะมาเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้คุณต้องเผื่อรับเผื่อสู้ไว้ด้วยนะครับว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด บางครั้งเราอาจจะคาดหวังกับความสัมพันธ์จนเกินไปหรือบางครั้งเราอาจจะมองทุกอย่างในแง่ลบมากเกินไปมันก็ต้องพอดีหรือสมดุลความรู้สึกแล้วมันจะมีโอกาสของการไปต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีได้นะครับอันนี้ฝากไว้ให้คิดด้วยว่าการที่เราจะทำอะไรเราก็ควรที่จะต้องกลับมาคิดและไตร่ตรองให้ดีก่อนแล้วค่อยๆตัดสินใจนะครับความรักความสัมพันธ์ยังคงไปต่อได้ถ้าคุณรักในจุดที่เป็นกันและกันและใช้สติกับการคิดการตัดสินใจที่ถูกต้องยังมีโอกาสไปต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ